เรากลุ่มโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา กลุ่มเสื้อส้มค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอการทำภูเขาไฟ อุปกรณ์นะคะที่เรานำมาคือ 1. น้ำเปล่า 2. น้ำยาล้างจาน 3. ผงฟู 4. ด่างทับทิมผสมกับน้ำส้มสายชูค่ะ วิธีการทำนะคะ น้ำเปล่า 15 ซีซีค่ะ
น้ำยาล้างจาน 10 ซีซี ผงฟู 10 ช้อน น้ำส้มสายชูผสมกับด่างทับทิม 15 ซีซี สรุปผล ผงฟูจะทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์และฟองแก๊สถูกดันขึ้นมาระหว่างปากช่องภูเขาไฟ น้ำยาล้างจานจะช่วยให้สามารถมองเห็นได้ดี แก๊สจะถูกกักไว้ในฟอง ทำให้เกิดการขยายตัว จึงต้องการพื้นที่มาก ฟองจะพุ่งออกมาคล้ายกับลาวาพุ่งออกมาจากปล่องภูเขาไฟ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้